สวัสดีค่ะ คืองามคักแท้หญ้านี่ แต่ว่าหม่องต้นไม้ใหญ่เพิ่นกะบ่เกิดล่ะค่ะ ด่านบ่นี่ ด่านมดแดง ตั้งด่านรับเลยบ่ สิบ่ให้เข้าไปข้างในเลยบ่ เอาไปกินกับป่นค่ะ มันสิอยู่นำจั่งใดล่ะคะพี่น้อง เห็ด แม่น้อยไปตลาดเห็นเห็ดหลายหลาย เขาเจ้าบอกว่าเก็บนำคันแทนาว่าซั่น บัดของแม่น้อยคือบ่ทันได้เห็น เมื่อคืนนี่ก็ตกค่ะ แต่ว่าบ่มีลม ไคแน่ บัดของเฮาคือได้แต่ดอกแคเนาะ อันนี้ประดู่ป่านะคะเนี่ย ต้นสมัยก่อนที่มันโค้งๆ อะค่ะ เวลาขี่รถลงมาต้นนี่ล่ะมันโค้ง ตอนนี้เริ่มสิใหญ่เป็นบ่าวแล้วค่ะนี่ อันนี้พะยอมค่ะ ใหญ่เป็นบ่าวว่าซั่น <laughs> เริ่มสิใหญ่แน่แล้วค่ะ ลงไปข้างล่างกะสิฮกเด้ค่ะบัดนี้ เบิ่งแม่น้อยสิย่างฮอดไส เพราะว่าบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวลงมาค่ะ อันนี้ยางนาค่ะ ยางนาว่าสิไต่โคนมันสิเห็ดละโงกออก แม่น้อยก็มาจอบอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่เห็น อันนี้พะยูงค่ะเนี่ย เนี่ย กิ่ง อันนี้ไม้แดงนะคะเนี่ย ต้นขาวๆ นี่คือไม้แดง ต้นนี่คือประดู่ค่ะเนี่ย อันนี้ต้นสักค่ะเนี่ย ต้นสัก ต้นนี้คือตะเคียนทองค่ะ เนี่ยค่ะ ตะเคียนทอง ต้นนี้คือไม้แดงค่ะ ต้นนี้ก็คือแคนาค่ะ ที่ดอกแม่น้อยถือเนี่ย อันนี้พะยอมค่ะ พะยอม สัก อันนี้ยางนานะคะนี่ ใส่น้อ เห็ดละโงกน้อ เห็นให้เบิ่งแหน่จักดอกสองดอก ของเขาเจ้าปลูกเนี่ยเป็นสาย เขาปลูกเอาบ่ หรือมันเกิดเอง แม่น้อยก็บ่รู้ เห็นในเฟซเนาะ ต้นยางนา แล้วบัดนี้ก็สิมีเห็ดละโงกเป็นทางเลยค่ะ โอ้ย ถ้าแม่น้อยเห็นแบบนั้น คือสิดีเนาะ อันนี้ก็พะยอมค่ะ เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยมาถ่ายใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ